สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาขายของเก่าวันที่สองนะคะ อันนี้ก็ต้ม <laughs> โอเมียวนะคะ ร้อนๆนะคะ ใส่น้ำผึ้ง ชอบใส่น้ำผึ้งค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่อยากกินอาหารเยอะแยะนะคะ แล้วก็จะมี หม้อต้มกาแฟดำของเยลิซ่านะคะ เยลิซ่าใช้แบบนี้นะคะ เราก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอา กาแฟบดนะคะที่เขาต้มเป็นหม้อกาแฟนะคะ ใส่ลงไปในนี้กับประมาณช้อนหรือว่าสองช้อนนะคะ แล้วแต่เราอยากจะได้เข้มเราก็ใส่สองหรือก็จะ ช้อนครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะอันนี้นะคะ แต่ยิซ่าซื้อที่ไทยหม้อแบบนี้นะคะที่ทำกาแฟดำนี่นะคะ ที่ Starbucks 1,300นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเล็กนะคะ ซื้อที่นี่ใหญ่แล้วก็ถูกด้วยนะคะ แต่อันนั้นเยซ่าก็ทำแตกไปแล้วนะคะ อันเล็กของ Starbucks แล้วพอมาเจอนี่ก็คือชอบมากๆค่ะทุกคน ซื้อที่ เนี่ยค่ะ ซื้อที่ Marshall นะคะ TJ Maxx ก็มีนะคะแบบนี้ เนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราก็ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ 3-4 นาที4นาที 5 นาทีอะไรประมาณเนี้ย ลิซ่าก็จะ ใส่แบบนี้ค่ะทุกคนเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปซื้อ หม้อต้มใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้สำหรับเราแบบ คนเดียวนะคะทุกคนอันนี้ก็ Dunkin' Donuts นะคะของเยลิซ่า ที่กลิ่นโดนัทหอมๆนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น อะไรที่อร่อยมากนะคะ กาแฟของเราเราก็จะได้ กาแฟ หอมเฮเซลนัทนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็มา นี่ค่ะ ใช้ดีมากๆค่ะ ซื้อที่ Marshall นะคะ แต่ที่ไทยจะแพงมากนะคะ ซื้อได้ที่ Starbucks นะคะ แต่ ไซส์เล็ก1,300ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณ1,500 1,600อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน กะว่าจะซื้อหิ้วกลับไทยด้วยนะคะ <laughs> หิวค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้มีคนซื้อของเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเราขาย garage sale ของที่นี่เป็นแบบไหน บางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินคนบ้านเราก็ยังไม่เคยได้ยินว่า garage sale ที่นี่เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเป็นแบบไหน แต่ บ้านเราก็ทำได้นะคะ ว่าคือของเราไม่ใช้เนี่ยเราก็วางก็ขายได้นะคะ ทุกคนมาค่ะมากินเนี่ยค่ะ ร้อนร้อนร้อนก็ต้องรอก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ช่วงนี้ยีริซ่าก็จะต้มแบบนี้กินเหมือนอาหารเช้านะคะ แต่จริงๆก็ไม่เช้านะคะนึก คืออาหารมื้อแรกของเยลิซ่าเยลิซ่าก็จะกินแบบนี้นะคะ ทุกคน คืออย่างไงล่ะ ก็ไม่อยากกินอะไรที่หนักๆนะคะ ก็อยากลดความอ้วนพูดง่ายๆนะคะ แล้วกาแฟเนี่ยก็คือไม่ใส่อะไรเลยนะคะ กาแฟดำนะคะทุกคน แต่ก่อนใส่น้ำผึ้งเดี๋ยวนี้ก็ห่างน้ำผึ้งนะคะ ค่อยๆถอย ซักผ้าไว้ จะกินเลยก็ไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันร้อน เจ็ตสกีขายได้แล้วค่ะทุกคนแล้วก็อะไรนะ ท่าเรือขายได้แล้วนะคะ ที่เราต่อลงไปที่เราจะเอาเรือจอดก็ขายได้แล้วนะคะ ใส่ไม่หวานค่ะทุกคน ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง พอแบบว่าไม่จืดมาก อันนี้ก็สายแล้วนะคะ บางทีก็กาแฟดำนี่สองแก้วอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่มีอะไรทำเราก็จะหิว เราก็จะอยากนู่นอยากนี่ เอาดื่มกาแฟก็บรรเทานะคะ สำหรับเราไม่อยากกินอาหารเยอะค่ะทุกคน แล้วก็ยูริซ่าก็จะกินอีกทีช่วงบ่ายก็จะกินอีก หลังจากนั้นก็กินอีกก็จะพยายามที่จะกินสลัดนะคะ อันนี้กาแฟก็ยังร้อนอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยว จะขอตัวกินก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ร้อนเดี๋ยวจะพาไปดูว่า garage sale ของที่นี่เป็นแบบไหนนะคะ ไปค่ะทุกคนไปชมกันค่ะ คนเขากำลังดูของนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวยิซ่าจะแอบถ่ายนะคะ แต่ไม่ถ่ายใกล้ๆคนนะคะ ทุกคนเพราะว่า เกรงใจคนที่นี่เขานะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนฝั่งตรงข้าม เขาก็จะมาจอดรถซื้ออย่างนี้นะคะ แต่ยายซ่าก็จะไม่ถ่ายใกล้ๆเขานะคะ มองไกลๆนะคะทุกคน ที่ตรงข้ามก็เป็นที่ของสามีนะคะ อันนั้นคือเจ็ตสกีนะคะเหลืองๆขาวๆแล้วก็ตรงนี้ท่าเรือตรงหานว่าอย่างนี้เถอะก็ขายได้แล้วนะคะ อันนี้ที่ตรงข้ามก็คือเป็นเราทำเป็นไว้เก็บ ของนะคะเขาเรียก shed นะคะ ที่นี่ก็คือโกดังน้อยๆเก็บของนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่7ไร่ค่ะทุกคน ตรงฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะขายใส่กับบ้านเลยนะคะ คืออันนี้ก็คือสะดวกสบาย แต่เรือใหญ่ เรือใหญ่ไม่ขายค่ะทุกคน
So you guys are in 24?
I wanted the car when it came out. I fell in love with the car. I love the color. I always wanted one. And my wife says, "Well, you know what? Go get it. Go get it. So I went and I bought it. And it wasn't to help me. It didn't do anything.